ใครๆก็จะมองว่าแอนดี้เป็นคนสุขภาพดี แข็งแรง hyper ทำอะไรก็โอ้ยรวดเร็วทันใจไปหมด แต่คุณรู้ไหมเบื้องลึกของผมแล้วเนี่ยผมไม่เคยบอกใครที่ไหนมาก่อนเลยนะผมจะบอกให้คุณฟังตรงนี้เลยว่า ผมเนี่ยเป็นภูมิแพ้และแพ้หนักมากไรฟงไรฝุ่นนะขนสุนงสุนัขอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมบอกเลยเจอแล้วแบบอัดใช่อย่างนี้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งว่าผื่นขึ้นตามตัวมีที่ลับๆก็ขึ้นด้วยคุณเคยเป็นไหมครับเวลาออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเมื่อยเล่นกล้าม1วันต้องหยุด3วันเพราะร่างกายมันเหมือนกับมันไม่ไหวมัน overheat เกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เรื่องการนอนหลับให้นอนเร็วแค่ไหนตื่นขึ้นมา8ชั่วโมงก็ตามเถอะแต่มันตื่นแล้วมันไม่ fresh เป็นเรื่องที่ผมเครียดมากแล้วเวลาไปทำงานมันก็ไม่สดใสตื่นกลางดึกตื่นขึ้นมาแล้วจะลงไปหลับต่อหลับไม่ได้ทุกอย่างชีวิตมันพังหมดเลยครับ ซึ่งแอนดี้เนี่ยได้ยินมานะครับว่าสมุนไพรพลูคาวอะไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าคืออะไรครับสมุนไพรพลูคาวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีหลายงานวิจัยเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆเพราะอะไรครับเพราะเขามีสารอาหารและแร่ธาตุที่มีประโยชน์มากมายเหลือเกินและมีสรรพคุณที่โดดเด่นมากๆครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันและยังช่วยรักษาเจ้าภูมิแพ้ของผมเนี่ยให้ดีขึ้นอีกด้วยแอนดี้ก็เลยตัดสินใจเลือกขวดขวดนี้ครับนี่คือ VERVE พลูคาวโกจิเบอรี่ครับเพราะว่านี่คือตัวช่วยบำรุงร่างกายผมให้ดีขึ้นนั่นเองครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่า VERVE เนี่ยเขามีงานวิจัยรองรับแล้วนะครับว่าเรื่องภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่ใน VERVE ขวดนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่พลูคาวอย่างเดียวนะครับแต่ยังมีสมุนไพรอีกหลากหลายชนิดเลยที่จะช่วยบำรุงสุขภาพของคุณเนี่ยให้ดีขึ้นและยังปรับสมดุลของร่างกายของคุณเนี่ยให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วยนะจ๊ะ บอกเลยรสชาติอร่อยไม่ขมไม่เฟื่อนไม่ฝาดเลยครับแอนดี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับขวดขวดนี้ VERVE พลูคาวโกจิเบอรี่ครับที่ทำให้ผมเนี่ยสุขภาพแข็งแรงและกลับมาเป็น30เหมือนเดิมได้อีกครั้งพร้อมรบครับ VERVE ดื่มทุกวันดีทุกวันครับ